มาหาหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ อยู่บ้านสวนนี่แหละค่ะ พ้อแล้วค่ะหน่อหนึ่ง มาลุ้นกันเนาะจ้ะ
หนูว่าได้แล้วค่ะ
นี่เด้ ยัง กำลังใจก็หลายหลายค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงอีกละ กำลังใจก็หลายหลายค่ะคุณ
อุ้ย
ว้าย อู้ อีหยังว่าตั้งท่า ตั้งท่าลุยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยได้แต่ยอดมัน ตั้งท่าว่าสิเอาโคนมันพุ้นเด้ค่ะ
อันนี้มันแข็ง
เอาปิดไว้นะ ปิดไอ้นั่นมัน โอ้ บรรยากาศ เออ นี่ค่ะ อ่ะ ใครจะเป็นคนถือหน่อไม้ ป้าไปต่อปะ
หนูขอถือ
อ่ะ โก้อ่ะ
แกงได้นะ
แกงใส่ผักอีหลอกจ้ะ ถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน มีอีกหลายหน่อ อุ้ย พี้ละค่ะ พอแล้ว พอแล้ว มาหาหน่อไม้กับนางน้อยบ้านสวนด้วยจ้าเพื่อนๆ มีมือขุดให้ค่ะมื้อนี้
มือขุดกะ
นี่ค่ะ
มือขุดก็ลอยๆ อยู่ค่ะ ลอยๆ พยายามสับๆ ผิด อันนี้ต้องเอาไม้อันนี้มัน อันนี้มันเนาะ เห็นหน่อไม้กันครับเพื่อนๆ อันใบไม้บัง เฮาก็เอากลางๆ อะ
นี่เนาะ
เสียงสับหน่อไม้ เอาไปแกงใส่อีหลอกจ้ะ มีผักหวานอยู่ค่ะ ไปเก็บหลังบ้าน ต้นหลังบ้าน
ได้ดี
นี่ค่ะ มันก็ นี่ อู้ อุ้ย สวยค่ะ หน่อนี้งามๆ เลย อ่ะ ใครจะเป็นคนถือคะ ใครเอ่ย อ่ะ หาอีก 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 อู้ พี่ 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 เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ค่ะ นี่เลย แนงหน่อยก็เอานั่นเด้อ
ได้แล้วมั้ง
อันซุ่มนี่ต้องอันหามีดมาสับเนาะ ซุ่มใบไม้ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ สับมือกัน อันกำลังสิให้เบิ่งหน่อลึกๆ มันจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ หน่อลึกมันขาวๆ เนาะ เอากะปิมาให้กำลังใจกัน อู้ ป้าเสียง อู้ ฉากนี้บ่เห็นค่ะ เบิ่งกะปิ อ่ะ มิวดึง อันนี้ก็ดึงน้ำ ได้แล้วจ้า ได้แล้ว ได้ ว้าว เลิศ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  อ่ะ ไผสิเป็นคนถือ อ่ะ อย่าห้ามหลงว่างเด้อ มันบ่ได้เด้อคันหลงว่าง มาเบิ่งนี่ก่อนอีกจ้ะ มาเบิ่งก่อนนี่ก่อน มีบ่สันเด้ มีไหมสันเด้ มาหาหน่อไม้บ้านสวนจ้า โอ้ หน่อยหน่อยส่ำนี้ก็เอาแล้วเนาะ พอได้ไปทุบใส่ ก่อนนี้ยังบ่มีจ้ะ นี่ต้องแต่งกิ่งนี่นี่ พอแล้ว พอแล้ว เอาติ โอ้ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังจ้า ขอบคุณหลายๆ <laughs> จ้า จ้า เออ เดี๋ยวไปเบิ่งหน่อไม้อีกหน่อกันจ้า ได้ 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 ได้
นี่หักเอารถนี่
หักเอารถเนาะ เอามิวหัก โอ้ย
แห้งหน่อย
โอ้ท่านผู้ชมก็ลุ้นน้ำพอแห้งแล้วเนาะ <laughs> เพื่อนๆอันเพื่อนโอ้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆก็ลุ้นน้ำพอแห้งแล้วจ้าโอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนนี่ก่อนจ้ามีบ่ เอาไปอันใส่แกงอีหลอกจ้าเพื่อนๆมีบ่นอนี่ เอานอนี่บ่มี ก่อนนี่บ่มี มีบ่มีบ่บ่มีอีกค่ะ ม่วงแก้วอู้ หน่วยนี่คือเหลืองค่ะเหลืองแล้วเหลืองแล้ว เอาไปบ่มก่อน เอานี่ไปบ่มก่อน หาไปบ่ม อ่ะไผสิมาถืออันนี้หรือกองไว้ก่อน ขั้นใหญ่แล้วเขาบ่เอา เอามากองไว้ก่อนจ้าเพื่อนๆจ้า โอเคโอเคเดี๋ยวเอาอันนี้มากองไว้นี่ก่อนเฮามากองไว้นี่ก่อนมาเอามากองไว้นี่ก่อนเฮาจังมองเห็น เฮาจังมองเห็นเฮาจังบ่ลืม เอามากองไว้แล้ว ข้างบนล่ะ โอ้เพื่อนๆเจอแล้วเจอแล้วอย่าเปล่าเทีย รอกันรอกัน เห็นบ่นะโอ้ยใบนี่บังใบนี่บัง มันอยู่หลืบๆเนาะ โอ้โหเสียงแหม เอานี่น้ำเนาะนี่นิ่งนี่นะ เอาไปกองร่วมกันอีหล่ะเนาะ ไปกองร่วมกันผลเด้ออยู่เดินผลเด้อหาอีกหาอีก ไอ้ทางผุนยางมาหรอบ่ ปลาไผ่ ได้บ้างด้วยเหรอ เอาแหนงก็เอาไปโหลดตื้มกันหวานหวานๆเด้น้ำไม่หวานแหม่ เอาไปต้มแค่บ่ฮอด10 นาทีหวานเอ้า อู้ได้แล้วอู้จิ๋วจิ๋วนี่ได้อันหนึงนะจิ๋วจิ๋ว
นะ
อันน่ะอยู่ซอกนะ จิ๋วจิ๋วก็เอาไปโหลดมันยังสิได้แท่งน้อยใหญ่หันดิ จิ๋วจิ๋วก็เอา
อีหลาซาเชียว อยู่ด้วยนี่
โอ้มันสิได้นองามอยู่ได้นอนี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แล้วได้แล้ว เอออู้ขาว ขาวสวย นี่เด้นี่เด้นอนหนึ่งมาเอามาเอา นี่ไหม นี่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  อีหยังเหรอนะแม่งหยัง แม่งไอ้คือจังแม่งแข้งเนี่ยฮะเอานี่เด้นอนหนึ่งเอาบ่นี่เอาไปอันนี้เอาแม่นี่แม่ เอานอนนี่กันจ้ะเอานอนนี่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอีหลาจะฟ้า
คนไอ้รุ่นถอนหน่อไม้จ้ะ พวดเลย มาหาหน่อไม้น้ำกันมวนๆได้อจ้ะมือนี้ หน่อไม้อยู่สวนนะคะมื้อก้อนหนานั่นกะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มื้อก้อนหนานั่นกะหักไปแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆหักไปแล้วกะมาอีก
บ่ถือไล่
มาอีกมือนึงมาอีกมือนึงกะ แท่งนอมาเรื่อยๆค่ะมันเจอฝนนะจ๊ะ
ไม่ออกเลย เคยถืออันแข็ง
เออ ได้แล้ว ได้แล้ว เสียง อ่ะ ดึง ดึงมาที่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว
ผู้ดึงนะ
อยู่สวนทางพุ่น
หักเอาเลยนี่ นี่ใส่กันดึง ว้าย เสียดายเด้ ได้แต่ยอด อู้ อู้ ได้แต่ยอด ขาวอยู่ แต่มัน โอ้ <laughs> ได้แต่ยอดมันค่ะ มันเสียดายแท้ เอาหักหน่อนี่นี่
มันอยู่เพีย
ได้เอามา เอามาโลด
มาอยู่ทางพี่
พี่เด้อค่ะ ไอ้ต่อมัน โอ้ย คนละส่วน
เอาได้นี่
เอาหน่อนี่แน่นี่เนาะ เอาโลดหน่อนี้สิได้เกิด
เย็นๆ หาหน่อไม้
ใจฮ้อนไปหัก ได้แต่ยอดมันจ้ะ
เพราะว่าอันนี้มันขึ้นมาแก่แล้ว หักได้เลย
บ่ หักเลย เอา หักเลย หัก
หักไปเนี่ย
อู้ ไหนดูสิ บุ้ย น้องมิวก็ได้หลาย มาพี่เลย มากวางไว้นี่
ไหนดูสิ
มีอีกบ่ มีอีกบ่ อันนี้ก็ได้ ได้พอแกงอยู่ได้นี่ค่ะ ได้พอแกงอยู่
หักสูงเนาะ
มีอีกบ่ เอ้า น้องหน่อยสิได้ไปหาเบิ่งอยู่เด้นี่ สิได้ไปหาเบิ่งอีกอยู่ค่ะเพื่อนๆ อู้ ได้หลายเติบอยู่จ้ะ
อ่ะ อัน
ซ้ำนี่ก็พอแกงไหน
เอาไปต่อกัน
มาต่อกัน โอ้ นี่ค่ะ หักแต่ปลาย โอเค ไปหาเบิ่งต้นไม้แล้ว ไปหาเบิ่งอันบงหวานพู้นนะ บงหวานพู้นเร็ว เดี๋ยวนางหน่อย ได้ อุ้ย ได้หลายมื้อ มื้อนั้นกะอันคนละส่วนนี่จ้ะ ที่หน่อยมาหักไปก่อนหน้านี้ มื้อนี้ก็ได้อีกแล้วจ้ะ ขาวๆ เอาเบิดนั่นละ เอาไปตื้มกัน สิไปแกงใส่อีหลอกค่ะเพื่อนๆ ค่ะ แกงแซ่บๆ ให้ซดน้ำก็โกรกก็โกรก ไหนไหนไหน ไปเบิ่งดู ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง เอาไปเอาหน่อนางดินมัน
บ่ได้ หน่อนางดินต้องสับลูก
เดี๋ยว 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 แป๊บนึง แป๊บนึง อู้ อันนี้คือหน่อนางดินค่ะ อู้ นี่ค่ะเพื่อนๆ บ่เคยเห็นหน่อนางดิน เอาลึกกว่านี้ ลึกกว่านี้ อู้ อันนี้คือหน่อนางดินเด้อ
นี่ละ
จึ๊บ อื้อหือ อ่ะ ใครจะหยิบ ว้าว ก็บ่ดินปานใดเด้อ เจี๊ยบต้องลึกกว่านี้
แต่ว่า
<laughs> ก็ตื้นไป เอ้ย ไปขุดตื้นไปจ้า
เอาไหม
อู้ มีอีกบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันจ้ะ ผลงานสิ้นบัวแดง โอ้ ให้เพื่อนๆเบิ่งแหน่ อู้ นี่ล่ะค่ะเพื่อนๆ ผลงานมื้อนี้เนาะค่ะ เป็นจังใดค่ะ ได้หลายแฮงเนาะค่ะ ได้หลายพอได้แกงใส่อีหลอกอยู่ดอกจ้า ค่ะ จังใดก็ขอบคุณเด้อค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามและกดไลค์ให้นางน้อยบ้านสวนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ นางน้อยก็พามาชมบรรยากาศนำเนาะจ้ะ บรรยากาศที่บ้านสวน มาหาเบิ่งบงหวานค่ะ อันนี้เป็นบงหวานค่ะ ปลูกไว้แค่กอเดียวเด้อจ้ะ อันนี้บงหวาน แทงหน่อออกมาหลายอยู่ เอามาเอาบงหวานเนี่ย อู้ เพื่อนๆ เมื่อกี้ก็ล่ำลาท่านไป เพื่อนๆ หรือท่านผู้ชมไปเนาะค่ะ บัดที่นี้ มาพ้อบงหวานอีกแล้วจ้า เดี๋ยวเอาบงหวานไปกินเล่นก่อน มาเอาบงหวานเร็วนี่นะคะ นอนนี่บงหวาน นี่ มาเอาเร็ว มาเอาบงหวาน เอาบงหวานอีกจักหน่อก่อนจ้ะ งัดมาโลด ให้มันลุ้นบงหวานนำกันเนาะจ้ะ โอ้ย นี่แหละค่ะ หน่อบงหวานของเฮา ไหน นี่ค่ะ บงหวานยอดอวบๆ กินเล่นได้เด้อมิวนี่ เบิ่งนี่ อ่ะ มิวสิกัดโชว์เพื่อนๆ บ่ เอ้า น้องมิวกินให้เพื่อนๆ เบิ่งเร็ว เป็นได หวานบ่
แซ่บค่ะ
อ่ะ ได้เบิ่งน้องม่อนด้วยเลยที่นี่ ไหน
แซ่บ
<laughs> สรุปบงหวานนี่หวานแซ่บเด้อจ้ะ กรอบๆ กินสดได้เลยจ้ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ
บายบายอีดีแล้วค่ะ บัดที่นี้ <laughs> เมื่อกี้ให้เด็กๆ กินไอ้หน่อไม้บงหวานให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ ค่ะ บายบายเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ